วาตภัย ภัยที่เกิดจากลมพายุ สิ่งที่จะได้เรียนรู้ 1. วาตภัยคืออะไร 2. อันตรายที่เกิดจากวาตภัย 3. การเตรียมการป้องกันอันตรายจากวาตภัย วาตภัยคืออะไร วาตภัย หมายถึง ภัยที่เกิดขึ้นจากพายุลมแรง ในประเทศไทยวาตภัย หรือพายุลมแรงมีสาเหตุมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติคือ 1. พายุหมุนเขตร้อน 2. พายุฤดูร้อน 3. ลมงวง หรือเทอร์นาโด อันตรายที่เกิดจากวาตภัย 1. ต้นไม้ทับบ้านเรือนพังเสียหาย 2. น้ำป่าจากภูเขาไหลหลากลงมาอย่างรุนแรง 3. เส้นทางคมนาคม ถูกตัดขาด 4. มีคลื่นใหญ่ซัดฝั่งทำลายบ้านเรือนบริเวณริมทะเล 5. เรือประมงบริเวณชายฝั่งจะถูกทำลาย การเตรียมการป้องกันอันตรายจากวาตภัย 1. ติดตามข่าวและประกาศคำเตือนลักษณะอากาศร้ายจากกรมอุตุนิยมวิทยา 2. เตรียมวิทยุและอุปกรณ์สื่อสาร ชนิดใช้ถ่านแบตเตอรี่ เพื่อติดตามข่าวในกรณีที่ไฟฟ้าขัดข้อง 3. ตรวจเสาและสายไฟฟ้าทั้งในและนอกบริเวณบ้านให้เรียบร้อย ถ้าไม่แข็งแรงให้ยึดเหนี่ยวเสาไฟฟ้าให้มั่นคง 4. ปิดประตูหน้าต่างทุกบาน รวมทั้งยึดประตูและหน้าต่างให้มั่นคงแข็งแรง ถ้าประตูหน้าต่างไม่แข็งแรง ให้ใช้ไม้ทาบตีตะปูตรึงปิดประตู หน้าต่างไว้จะปลอดภัยยิ่งขึ้น 5. เตรียมอาหารสำรองและเวชภัณฑ์ 6. สิ่งของควรไว้ในที่ต่ำ เพราะอาจจะตกหล่น แตกหักเสียหายได้ การเตรียมการป้องกันอันตรายจากวาตภัย กรณีเมื่อพายุสงบแล้ว 1. เมื่อมีผู้บาดเจ็บให้รีบช่วยเหลือ และนำส่งโรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลที่ใกล้เคียงให้เร็วที่สุด 2. ถ้ามีเสาไฟฟ้าล้ม สายไฟขาดอย่าเข้าใกล้ หรือแตะต้องเป็นอันขาดให้ทำเครื่องหมายแสดงอันตราย 3. อย่าเพิ่งใช้น้ำประปา เพราะน้ำอาจไม่บริสุทธิ์ เนื่องจากท่อแตกหรือน้ำท่วม ถ้าใช้น้ำประปาขณะนั้นดื่มอาจจะเกิดโรคได้ ให้ใช้น้ำที่กักตุนก่อนเกิดเหตุดื่มแทน